พัฒนาการด้านเศรษฐกิจในสมัยอยุธยา เนื่องจากกรุงศรีอยุธยามีทำเลที่ตั้งอยู่บริเวณราบลุ่มแม่น้ำสำคัญ 3 สาย ได้แก่ แม่น้ำลพบุรี แม่น้ำป่าสัก และแม่น้ำเจ้าพระยา ทำให้มีพื้นที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูก และการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศ เศรษฐกิจในสมัยอยุธยาส่วนใหญ่จึงขึ้นอยู่กับการทำเกษตรกรรมและการค้าขายเป็นหลัก การประกอบอาชีพ ในสมัยอยุธยา ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการทำการเกษตรกรรมเป็นหลัก นอกจากนี้ยังมีอาชีพหัตถกรรมและค้าขาย การทำเกษตรกรรมคือ การทำนาและการทำสวน เช่น สวนมะพร้าว สวนหมาก สวนกล้วย สวนส้ม โดยมีเสนาบดีกรมนาทำหน้าที่ดูแล พร้อมทั้งจัดเก็บค่านา ค่าสวน รวมทั้งจัดเก็บหางข้าวจากการทำนาไว้เป็นเสบียงหลวงในยามที่มีศึกสงคราม หรือใช้ในราชการแผ่นดิน การทำหัตถกรรมแบบง่ายๆ โดยนำวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาประดิษฐ์เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น หม้อ เตา กระบุง ตะกร้า เป็นต้น ผลผลิตที่เป็นสินค้าสำคัญในสมัยนั้น เช่น เครื่องปั้นดินเผา เครื่องสังคโลก เครื่องใช้ทองเหลือง การค้าขาย การค้าขายในสมัยอยุธยามีสองลักษณะคือ 1. การค้าขายระดับชาวบ้าน เป็นการนำผลผลิตที่เหลือจากการบริโภคในชีวิตประจำวัน มาแลกเปลี่ยนกันตามตลาดในชุมชน 2. การค้าขายกับต่างประเทศ สินค้าที่เป็นที่ต้องการของต่างประเทศคือ สินค้าทางการเกษตร เช่น ข้าว เกลือ เครื่องเทศ น้ำตาล พืชต่างๆ สินค้าประเภทของป่า เช่น ไม้กฤษณา ไม้สัก ไม้ฝาง งาช้าง กรุงศรีอยุธยาเริ่มติดต่อค้าขายกับประเทศตะวันตกเป็นชาติแรกคือ โปรตุเกส ซึ่งเข้ามาติดต่อค้าขายในรัชสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง พัฒนาการทางด้านสังคมในสมัยอยุธยา สภาพสังคมในสมัยอยุธยาเป็นแบบระบบศักดินา ซึ่งจะเป็นตัวแบ่งสิทธิหน้าที่และความรับผิดชอบของคนในสังคม ผู้ที่มีศักดินาสูงก็จะมีสิทธิ หน้าที่ และความรับผิดชอบสูง ผู้ที่มีศักดินาต่ำก็จะมีสิทธิหน้าที่และความรับผิดชอบน้อยลดหลั่นกันตามศักดินาที่ได้รับ พระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้พระราชทานศักดินาให้แก่เจ้านาย ขุนนาง และราษฎร กลุ่มคนในสังคม กลุ่มคนในสังคมอยุธยาแบ่งได้สองลักษณะดังนี้ 1. ชนชั้นผู้ปกครอง หมายถึงพระมหากษัตริย์เป็นประมุขสูงสุดของอาณาจักร ทรงมีอำนาจเด็ดขาดในการดำเนินการทุกอย่าง เจ้านาย เป็นชนชั้นที่มีฐานะรองจากพระมหากษัตริย์ เป็นผู้ที่สืบเชื้อสายมาจากพระมหากษัตริย์ ขุนนาง เป็นบุคคลที่ถวายตัวเข้ารับราชการ มีหน้าที่ช่วยพระมหากษัตริย์ดูแลปกครองบ้านเมือง 2. ชนชั้นผู้ถูกปกครอง หมายถึง ไพร่ ราษฎรทั่วไป เป็นกลุ่มคนที่มีจำนวนมากที่สุดในสังคม ไพร่ที่เป็นชายต้องขึ้นสังกัดมูลนายตามกรมกองแห่งใดแห่งหนึ่ง มีหน้าที่รับใช้บ้านเมือง แบ่งออกเป็น3ประเภทดังนี้ ไพร่ส่วย ไพร่สม ไพร่หลวง ชนชั้นไพร่สามารถเปลี่ยนฐานะของตนเองให้เป็นขุนนางได้ ถ้ามีความสามารถเพียงพอและถวายตัวเข้ารับราชการ ทาส เป็นคนที่ขาดสิทธิในแรงงานและชีวิต ไม่มีอิสระในการทำสิ่งใด ต้องทำงานตามที่นายเงินสั่ง ถือเป็นชนชั้นที่ต่ำสุดในสังคมอยุธยา มีหลายประเภท เช่น ทาสสินไถ่ ทาสในเรือนเบี้ย ทาสเชลย เป็นต้น สถาบันศาสนา กลุ่มบุคคลในสถาบันศาสนาได้แก่ กลุ่มพระสงฆ์ เป็นชนชั้นที่มีฐานะทางสังคมที่ไม่เกี่ยวข้องกับการปกครองบ้านเมืองโดยตรง อาจถือได้ว่าพระสงฆ์มีสถานภาพใกล้เคียงกับชนชั้นมูลนาย เพราะได้รับการยกเว้นการเกณฑ์แรงงานและการเสียภาษีให้แก่รัฐ